ชาวไร่อ้อยได้ประโยชน์อะไร จากสอนทำ MOU กับโรงงาน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวโซนทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จากที่การ ผลิตอ้อยและน้ำตาลทรายของประเทศไทยนะครับ ถือเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่อีกอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับ ที่ทุกฝ่ายไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ที่ผ่านมานะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยก็ขาดทุนกันยับก็มาหลายปีนะครับ และการเผาอ้อยนะครับ ก็เป็นปัญหา อย่างใหญ่นะครับ ที่เป็นปัญหาต่อพี่น้องชาวไร่อ้อย และก็ภาคประชาชนนะครับ ที่ได้รับการร้องเรียนมาอย่างหนักนะครับ เรื่องการเผาอ้อยนะครับ ดังนั้นนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ หรือสอน สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม และกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน สังกัดกระทรวงพลังงาน ได้หารือในเบื้องต้นกับผู้ประกอบการโรงงานน้ำตาล เพื่อจัดทำบันทึกความเข้าใจในโครงการ MOU การใช้ประโยชน์ใบอ้อยและยอดอ้อยเป็นเชื้อเพลิงทดแทน ในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย และโรงไฟฟ้าชีวมวลเพื่อลดปัญหาอ้อยไฟไหม้และฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 นั่นเอง ภายใต้กรอบ MOU โครงการความร่วมมือดังกล่าวจะช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวไร่อ้อย ควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมจากการนำใบอ้อยที่เป็นเศษวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว มาใช้ประโยชน์โดยคาดว่าจะมีการรับซื้อใบอ้อยจากชาวไร่ได้ประมาณปีละกว่า 1 ล้านตัน เพื่อนำไปใช้แปรรูปเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ประมาณกว่า 1 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปีตลอดระยะโครงการระหว่างปี 2564 ถึง 2566 ขณะที่ชาวไร่จะได้รับรายได้จากการขายใบอ้อยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เนื่องจากรายได้ดังกล่าวไม่ได้ถูกนำมาอยู่ในระบบแบ่งปันผลประโยชน์ จึงเชื่อมั่นว่าจะช่วยสร้างแรงจูงใจให้ชาวไร่จัดเก็บอ้อยสดส่งเข้า กับโรงงานน้ำตาลอีกทางนั่นเอง ถือเป็นความก้าวหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมมือกันในการแก้ปัญหา เรื่องอ้อยไฟไหม้อย่างจริงจัง เมื่อหน่วยงานภาครัฐนำโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือสอนและกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงานชวนผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวล จัดทำบันทึกความเข้าใจในโครงการหรือ MOU การใช้ประโยชน์ใบอ้อยและยอดอ้อย เป็นเชื้อเพลิงทดแทนในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย และโรงไฟฟ้าชีวมวลเพื่อลดปัญหา อ้อยไฟไหม้และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 นั่นเองนะครับ ซึ่งในโครงการนี้นะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ก็คือสร้างแรงจูงใจให้ชาวไร่ตัดอ้อยสดนะครับ อันดับแรกนะครับ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ได้ประมาณกว่า 1 ล้านคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปีนะครับ ชาวไร่อ้อยจะได้มีรายได้เพิ่มจากการขายใบอ้อยและยอดอ้อยเศษวัสดุที่เหลือใช้ อีกอย่างก็เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนหรือ PM 2.5 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะได้ ลดการร้องเรียนจากภาคประชาชนและการ ลดฝุ่น PM 2.5 ซึ่งพี่น้องชาวไร่อ้อยก็เป็นแพะมาโดยตลอดนะครับ ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สร้าง ฝุ่นละอองขนาดเล็กนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ